เมมเต็มค่ะ ก็อันนี้ขอเป็น part 2แล้วกันนะ แต่อีก part หนึ่งพอลงเสร็จก็ลบอันนี้นะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ แว่นไม่เอาอ่ะ คือมันอาจจะหลาย part หน่อยเพราะว่าโทรศัพท์เราเหมือนว่ารูปเต็มเลย อันนี้นะคะ ชุดนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ full body หรอ เอ้ย ไม่ใช่ formal นะคะ ก็เป็นชุดที่ต้องเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่แบบว่าใส่สายเดี่ยว นู่นนี่นั่นไป ก็เอาแบบเรียบร้อย อันนี้มันเรียบร้อยไหมอะ ไม่เข้าใจ เอาอย่างนี้แล้วกันเนาะ คือหลายคนอาจจะเข้ามาแบบใส่เป็นแบบสายเดี่ยวเลย อะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นส้นสูงแล้วกัน ก็เดี๋ยวจะเมมเต็มก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งหน้าอีกทีค่ะ ชุดนี้ไม่ได้เลยอะ เอาเป็นสีขาวนะคะ เอาเป็นยังไงดี อย่างนี้ ไม่เอา อยากให้เดอะซิมเขาเปิดแบบเล่นด้วยกันได้จังเลย เอาเป็นไงดี เดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวนี้แทนแล้วกันนะคะ อันนี้ได้แล้ว อ่ะ ตัวนี้ได้แล้ว อันนี้เดี๋ยวเราเลือกนี้แล้วกัน เอ้ย อันนี้น่ารักดีนะ ก็เอาอันนี้แล้วกัน อันแรกดีกว่า น่ารักว่ะ นี่ อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวยนะ แต่ดูก่อน เอาเป็นอันนี้ละ
Ah, Sure.
โอเคค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ ชื่อ เป็นภาษาไทย ซาร่า คาร์บอยเขียนไงวะ คา B O Y ปะ เนี่ยแหละ เอาเป็นนิสัยที่แบบว่า ชอบทำอาหารได้ไหม หรือเราจะเปิดร้านเสื้อผ้าดีคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ลงไปนะ ก็จะให้เลือกกันว่าจะให้มันขายเสื้อผ้าหรืออาหารดี เอาเป็นเงินละกันเนาะ แล้วก็เป็นคนที่ คืออะไร
Orig.
ใจร้อนไม่เอา อันนี้คืออะไร
Langy.
แปลว่าอะไรไม่รู้นะคะ เราเอาไป แล้วก็เป็นคนที่สะอาดนะคะ แล้วก็ มีน
Me.